ชีวิตหัวอกคนเป็นแม่นี่คือมักโทรจี้ ลูกจังเทใหญ่ว่าซั่น <laughs> ก็ย้อนว่าเฮาห่วงเขาเฮาฮักเขา ลูกสาวค่อยบอกว่าจะโทรอะไรกันนักกันหนา เออ คนทำงานเอ้ยคนเรียนหนังสือยังมีงานมีการต้องทำบ่ได้ว่างงานเหมือนเจ้าสิมานั่งโทรตามอยู่ว่าซั่นลูกสาวตอบเจ็บจี๊ดในหัวใจ ลูกเอ้ย ลูกเอ้ยนะ หัวอกหัวใจพ่อแม่คือกันเบิด อืมยายจ๋านี่ก็คอย Messenger ถามวันนี้ไปไหนล่ะลูก เออ เป็นยังไงกันบ้างหิมะตก ขับรถมาทำงานได้บ่นะ เออ เนาะจะแวะมาหาลูกบ่นะฮะ ก็เพราะความห่วง ความห่วงของแม่เป็นกลายเป็นว่าลูกรำคาญ ลูกหลายๆคนคือกันนะ เออ ลูกสาวก็ตอบมาแล้ว เออ เดี๋ยววันศุกร์จะรับ อืม วันนี้ก็สิถามไปแล้วทีเนี้ย มาจากโมง เออ เราจะได้เตรียมกับข้าวท่าบ่แม่นหยัง เวลามันโผล่มาปุ๊บปั๊บแม่หิวนู่นนี่นั่นแล้วทีนี้อารมณ์เราบ่ได้เข้าใจว่า <laughs> เออเนาะ เข้าใจได้ลูกเอ๋ยเนาะฟังหัวอกคนเป็นแม่นี่คือการโบดเออฮักและห่วง อืมถามว่าเขาน่ะ มีเวลาบ่หัวใจเนาะเพราะห่วงลูกบ่ได้เน้นคำว่าเวลา ลูกตอบคอมเมนต์แม่ เออเหมือนมันไอเขียน Messenger ตอบแม่เนี่ย บ่มีเวลาตอบบ่ได้นะ เออคำเนี้ยยายจ๋าเจอกับลูกเขย นัดเอาหลานมาให้เราแต่หลานไปทางอื่นเอาไปส่งกับยาเซ้ยขนขวางไอ้เฮาก็รอเตรียมกับข้าวรอลูกละเพราะว่าหลานต้องมาเอาลูกเขยมาก็ต้องกินข้าว เนาะเตรียมไว้เพื่อเขาไปเฮ็ดงาน เขียน Messenger ไปถามอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะมาหลานอยู่ไหนอ๋อหนูเอาไปให้แม่ผมแล้วครับ โหมึงสิตอบกูจากหนึ่งนาทีหนึ่งวิว่าเออหลานไม่ได้ไปนะวันเนี้ยเออหนูเอาไปให้แม่นะจากคำเดกาบอได้ไม่มีเวลาครับว่าสันลูกเขยตอบอ่ะ เออส่วนบ่ละพี่น้องขาคือกัน สุดท้ายแล้วอ่ะเฮาห่วงเขา แต่ความรู้สึกเขาเนี่ยต้องการเราเพียงแค่ว่า ปุ๊บปั๊บโผล่มาอ่ะเลี้ยงหลานนะจบ <laughs> เอาหัวอกตัวเองเลยเปรียบเทียบเลยนะอ่า เรามีประโยชน์หรือว่าต้องใจพึ่งเรา อืม ไม่ได้ถามหรอกแล้วว่าเราจะได้ไม่ได้เนี่ย มาโผล่หน้าบ้านแล้วสั่งสั้นนะทำใจ ให้คิดแต่ว่าเราถามเขาไปแล้ว บางเทีเวลางอนยายจ๋านี่บ่เขียน Messenger หาลูกหลายวันเลยเด้ แต่เขาก็บ่รู้เรื่องดอก สุดท้ายเขาก็เขียนถามเขาคือเก่า นอกจากเขามีธุระ นะเออ หรือจะถามไถ่หรือพึ่งพาเฮาเท่านั้นที่มันจะเขียนมาหาเฮา นะแต่หัวอกคนเป็นแม่ ถามไทยยิ่งหลานบ่สบายนะรู้ว่าหลานป่วย อืมคอยถามอยู่เลยตื่นเช้ามาเป็นยังไงสังเกตดีๆนะ เดี๋ยวนี้ไวรัสมันเยอะ เออ เนาะอย่าให้หลานติดเชื้อนะนู่นนี่นั่นเหมือนน้องนายอย่างเงี้ย เออ รู้แล้ว <laughs> ถามอะไรกันนะกันนะโอ้บางทีก็จี๊ดในหัวใจแท้ๆล่ะแต่พวกเราก็ต้องทำใจเด้อแม่เอ้ยนี่ล่ะลูกเฮาบุญวาสนาผู้ใดมีลูกที่ใส่ใจเอ่อแคร์ความรู้สึกแม่กับบุญของเพิ่นเนาะอืมของยายก็ยังบ่ทันได้ดอกได้แต่ว่าเมื่อไหร่อืมเขาต้องการ อ่าอะไรนะหวังพึ่งเราเท่านั้นแหละเขาถึงจะถึงเราปุ๊บแม่อันนี้อันนั้นอันนั้นอันนี้หวังฉันนะคือกัน <laughs> อย่าสู่ไปนั่งน้อยใจถ้าน้องใจหัวซนข้างฝ่าเปล่าอืมยิ่งจมเขาไหลเขาบอกเอาหลานมาหาอีกต่างหาก ว้ายแม่เป็นที่พึ่งของลูกเสมอนะเออห่วงลูกเสมอ หายไอ้งอนลูกก็โกรธไอ้งอนลูกโกรธลูกก็หายเองจะให้ลูกมาง้อมาขอโทษ หรือมารายงานเฮา บ่มีดอกแม่เอ้ยทำใจเถอะค่อยก็คือการนั่งท่าลูกแล้วเนี่ยมาเลยมากี่โมง <laughs> เอาเฮาฮักเขา มันสิรู้ตัวตอนมันเฒ่าพุ่นน่ะ ตอนมันนั่งท่าลูกมันพุ่นน่ะอืมเว้าตอนนี้มันบ่รู้สึกหรอกยังบ่ถึงเวลาของมันลูกนะอืม